สวัสดีค่ะ วันนี้ Grint Unlock ก็จะมา แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยในห้องนอนนะคะ คือในห้องนอนเนี่ยห้ามอะไรบ้าง ห้ามเอาอะไรมาไว้บ้างนะคะ เริ่มเลยนะคะ เอาข้อแรกเลยก็คือ ห้าม มีเตียงส่งปลายเตียงตรงไปยังประตูที่เปิดเข้ามา หมายถึงว่าเราเปิดประตูเข้ามาปั๊บชนกับปลายเตียงเลยนะคะ อันนี้ไม่ดีเลย เขาบอกว่า ประตูก็เป็นทางเดินของวิญญาณเนาะ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะเดินเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วถ้าปลายเท้าเราชี้ไปตรงประตูพอดีเลยเนี่ย เราอาจจะนอนไม่หลับ หลับไม่สนิท หรือฝันร้าย หรืออาจจะมีเรื่องราวของเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาว่าไว้ค่ะ ก็เอามาบอกต่อกันนะคะ 2 ห้ามมีพวกกระจกทั้งหลาย เช่นทีวี ตู้เสื้อผ้า หรือโต๊ะเครื่องแป้ง อะไรที่มันเป็นกระจกนะคะ ห้ามตั้งเอาไว้ตรงปลายเตียงนะคะ ถ้าเราจำเป็นจริงๆ สมมติว่าเราอยู่ เราจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีทีวีอยู่ปลายเท้า เพราะเราก็ชอบสบายๆนอนแล้วก็ดูทีวีเนาะ ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาเราปิดทีวีแล้วเราจะนอนเราก็เอาผ้าไปคลุม เอาไปคลุมทีวีไว้นะคะ เพื่อบังไม่ให้มีเงาสะท้อนมาหาตัวเรา เพราะถ้ามีเงาสะท้อนมาหาตัวเราปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นโรคปวดเมื่อยแข้งขาตัวเนื้อตัวตามเนื้อตามตัวไม่สบายนะคะ ประมาณนั้นนะคะ และอันที่3ก็คือ อย่านำต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้จริงเข้ามาไว้ในห้องนอนนะคะ อย่างเช่นกระถางต้นไม้จริงเนี่ย ถ้าเอาต้นไม้จริงมาไว้ในห้องนอนเนี่ย เขาจะแย่งอากาศเรานะคะ เพราะว่ากลางคืนเขาจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเสร็จแล้วเขาก็จะ ดูดออกซิเจนเราไป แล้วจะอาจจะทำให้เรานอน อากาศไม่สดชื่นนะคะ นอนแล้วอากาศไม่เพียงพอตื่นมาก็อ่อนเพลีย ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะ 3แล้วเนาะ ต่อไปอันที่4ห้ามไฟนะคะ ไฟที่อยู่บนศีรษะเราบนฝ้าเนี่ย เหมือน นิยมทำดาวไลท์อะไรประมาณนี้เนาะ ไฟยิงลงมาเนี่ย อย่าให้ตรงกับเตียง โดยเฉพาะหัวเราเนี่ย ถ้ายิงตรงหัวเลยเนี่ย ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นโรค มีโรคประจำตัวปวดหัวเป็นไมเกรน อะไรนะ ไม่สบายในเนื้อในตัว เพราะไฟมันยิงอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือถ้าจะมีไฟเปิดก็ข้างๆ เป็นโคมไฟข้างเตียงอะ หัวเตียงข้างเตียงอะนะคะ ค่ะ อันถัดไปนะคะ อย่านำ หิ้งพระมาตั้งไว้ในห้องนอนนะคะ หรือถ้าจำเป็นเราอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ ตามอะไรที่มันมีแค่ห้องเดียว เราไม่มีห้องอื่นเลย ค่ะ ถ้าเรามีอยู่แค่ห้องเดียวเนาะอย่างที่ว่าไว้อะ เราก็เอาพระมาได้ค่ะตั้งเป็นโต๊ะสวยๆตั้งแต่ต้องห่างกับเตียงประมาณวาหนึ่งนะคะ ค่ะประมาณนั้นนะคะแล้วข้อต่อไปก็คืออย่า ตั้งเตียงและไว้บนหัวเตียงอย่ามีหน้าต่างค่ะหน้าต่าง <laughs> พูดไปก็งงเองก็คือหัวเตียงอย่าตรงกับหน้าต่างนะคะอย่าตรงหน้าต่างเพราะว่าถ้าคิดในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ก็คือหน้าต่างเนี่ยก็จะมีช่องมีอะไรเนาะมันจะไม่สนิททีเดียวเลยแล้วเวลามีอากาศที่ไม่ดีหรือหนาวหรือเย็นหรือสิ่งที่มันเป็นอะไรทั้งหลายข้างนอกอะซึมซับเข้ามาข้างในปั๊บมันก็จะได้รับเต็มๆเข้ามาที่ตัวเราหัวเราอยู่ข้างบนหน้าต่างนะเรานอนอยู่นะคะ หรือถ้าโจรขโมยงัดเข้ามาก็เปิดได้กันหน้าต่างก็เหยียบหัวเราพอดีเลยนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะมันก็ดีนะคะพูดถึงแต่ถ้าเราจำเป็นจริงๆเราย้ายเตียงไม่ได้ มันจะเป็นมันบังคับเลยอะเราก็หาวิธีแก้โดยใช้ อะไรปิดซะถ้าทางที่ดีนะคะก็หาอะไรปิดหน้าต่างปิดสนิทไปเลยปิดตายไปเลย หรือไม่ก็ใช้ม่านอะไรก็ได้ที่ ขึงให้ตึงเลยแล้วก็ปิดสนิทไปตรงนี้ค่ะแต่ว่าคนยุคใหม่เขาก็ไม่ค่อยคิดอะไรตรงนี้นะบางทีเขาก็จะมีแบบ เป็นกระจกที่ไม่ใช่หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อจะได้มองวิวแต่ว่าสำหรับกลินมองว่าถ้ามีแสงหรืออะไรมาทิ่มหัวเราตอนเช้าตอนอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีดีที่สุดคือบนศีรษะเราก็ต้องให้ทึบไปเลย เหมือนหลักฮวงจุ้ยอย่างนึงว่าให้หลังอิงภูเขา ใช่ไหมคะข้างหน้าอิงน้ำข้างหลังอิงภูเขาเพราะฉะนั้นบนหัวเราจะต้องแบบเป็นที่ที่แบบ ปกป้องเราได้อย่างแน่นหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ถัดไป อย่านำรูปของผู้ที่จากเราไปแล้ว ใส่กรอบอะไรๆมาติดไว้ในห้องนอนนะคะอันนี้ก็น่าในมุมมองของกรีนน่าจะเป็นลักษณะว่าเราจะหลับจะนอนตรงนี้แล้วทีนี้เราต้องมองเห็นรูปคนที่เขาจากเราไปมันจะอาจจะเกิดความเศร้า ซึมหรืออะไรเงี้ยทำให้เรานอนไม่หลับหรือความรู้สึกและอารมณ์ของเราจะเป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสดชื่นคนเราเวลาเราไม่สดชื่นเรามีแต่เรื่องเศร้าอยู่ตลอดเวลาสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะมันเป็นธรรมชาติค่ะ สุขภาพเราก็ค่อยๆทรุดโทรมไปทรุดโทรมไปก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้กลินก็แบ่งปันความรู้เรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยสำหรับในห้องนอน ฝากกับให้เพื่อนๆ ได้รู้กันนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบหรือว่า อยากจะติดตามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยเลขศาสตร์ชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์ ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าสามารถ พิสูจน์ได้ด้วย ตัวตนหลายๆคนหลายๆท่านนะคะที่พิสูจน์มาแล้วว่าสิ่งที่เรา ปรับเปลี่ยนหรือแก้ไข แล้วมันเห็นผลทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ กดติดตามแล้วก็ กดติดตามกด Subscribe ให้ พี่กลิ่นด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ